สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการตะลอนทัวร์ตะลอนธรรมนะคะพบกันในวันนี้กับดิฉันกุณธิดาชวนกุลและจะมาร่วมสนทนากันนะคะกับทางท่านสมณะเพาะพุทธจันทเศรษโถหรือว่าท่านจันทร์แห่งสันติอโศกและท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะสวัสดีค่ะนมัสการค่ะ
นมัสการครับคำถามแรกไม่ต้องเสียเวลาแฟนๆฝากมา ท่านจันทร์ เดินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา สะพานปิ่นเกล้าอันสูง เจอน้องแอน กำลังจะกระโดดน้ำตาย ตำรวจอยู่เต็มชุด จิตวิทยาก็เกลี้ยกล่อมสารพัดเลยท่านจันทร์เดินผ่านมาพอดี ตำรวจก็บอกท่านครับ เขากำลังจะกระโดดน้ำตายไม่รู้ว่าผิดหวังในชีวิตเรื่องอะไรนมัสการ ท่านช่วยหน่อยนะครับถ้าท่านช่วยไม่ไหวผมก็จะให้เอาเรือไปรอรับข้างล่างท่านจะพูดอะไรกับน้องแอนครับ
จริงๆไม่ใช่น้องแอนคนนี้นะ
<laughs>
เพราะคนชื่อแอนเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
เป็นน้องแอนคนหนึ่งซึ่ง ไม่ ไม่มีความสามารถในการ สร้างภูมิต้านทานในชีวิต
อืม
ไม่มีความสามารถในการเห็นคุณค่าของการมีชีวิต แล้วก็มีความรู้สึกเบื่อหน่ายชีวิต อันคนเราเนี่ยที่มีความรู้สึกเบื่อหน่ายชีวิตเนี่ยเพราะว่าคนคนนั้นทำชีวิตให้น่าเบื่อหน่าย
อืม
อืม
ไม่ใช่เพราะว่าความเบื่อหน่ายเนี่ยจะเกิดขึ้นแบบ ลอยๆหรือขึ้นมาแบบเป็น automatic อัตโนมัติหรอกมันมีที่มาที่ไป เพราะฉะนั้นเมื่อคนที่กำลังฆ่าตัวตายเนี่ยเบื่อหน่ายชีวิต เราช่วยให้เขา ไม่ตายตอนนั้นเนี่ยก็คือการยืดเวลาตายของเขาอะ
อืม
<laughs> เพื่อจะตายในโอกาสต่อๆไปอะ สังเกตดูคนที่ฆ่าตัวตายเนี่ยท่านบรรณวิทย์ ล้วนแต่เคยใช้ความพยายามในการการฆ่าตัวตายมาก่อนหน้านี้แล้วไม่สำเร็จแทบทั้งสิ้น
เออนี่ทำไมยังเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้อะเออ
เพราะว่า มันมาจากจิตไง ในทางพุทธศาสนาบอกมโนปุพังคมาธรรมามเนมโนเศรษฐามโนมยา แปลว่าจิตเป็นใหญ่ใจเป็นประธานของสิ่งทั้งปวงนะ แล้วเมื่อเกิดความรู้สึกว่าชีวิตไม่มีค่าก็เลยนึก จบชีวิตด้วยการฆ่า
อืม
จริงๆวิธีการแก้ การฆ่าคอละคังไม้เอกสระอาเนี่ย
ค่ะ
คือเปลี่ยนคอละคังไปเป็น
คอควาย
คอควายจบเลย
อืม
อืม
แอนอธิบายหน่อยได้ไหม
ค่ะ
คือเปลี่ยนคอละคังคอควายคอละคังเนี่ย
คือ
ฆ่า
อ่า
เป็นคอควาย
คอควาย
ฆ่า
คือเราต้องรู้จักเห็นค่าของตัวเองนะคะพอเราไม่รู้จักเห็นค่าของตัวเองเราก็ไม่เห็นว่าชีวิตของเรามีคุณค่าแล้วคนเราก็เลยคิดที่อยากจะฆ่าตัวตาย
สั้นแต่กระชับเลยนะท่านบรรณวิทย์
ครับ
เพราะนั้นท่านบรรณวิทย์จะพูดได้ดีกว่าอาตมาอาตมามีมอตโต้นโยบายแล้ว ว่าจะทำอย่างไรให้เธอผู้นั้นน่ะ มีความรู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่า จึงไม่จำเป็นจะต้องไปเข่นฆ่า
อืม
คือเข่นฆ่าเนี่ย มาจากการที่ตนเองไม่มีคุณค่า หรือเข่นฆ่ามาจากการที่ตนเองไม่เห็นคุณค่า
อืม แล้วคนที่เขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็ไม่อยากที่จะมีชีวิตอยู่ มันเป็นเรื่องของสารเคมีภายในร่างกาย หรือว่ามันเป็นเรื่องของอะไรอะคะ
ท่านบรรณวิทย์มักจะได้ยินเนาะระยะหลังๆมีคนอธิบายเรื่องสารเคมีในสมองเนี่ย
ใช่ครับ
จนกระทั่งกลายเป็นเรื่องยอมจำนนไปแล้ว
อืม
ว่าเป็นเพราะสารเคมีในสมองของคุณเนี่ย
อืม
ผิดปกติแปรปรวนเนี่ย
อา ต้องรับยาทานยา
ต้องไปรับยาทานยา
อืม
ซึ่งอาตมาว่ามันมียาประเภทหนึ่งเขาเรียกว่ายาทำใจ
อืม
อา
ยาทำใจประเภทนี้เนี่ยเป็นยาที่ไม่ต้องไปรับจากหมอแต่รับจากธรรมะ
หมอ อ
อืมื
ได้รับรับจากคืออย่างอาตมาเองเนี่ย
ม
เอ่อเวลามองชีวิตเนี่ยอาตมาจะมองชีวิตด้วย appreciate ตลอด
อืม อืม
ดัดจริตหน่อยนะท่านบรรณวิทย์จะพูดเก่งกว่าอาตมา
อืม
อันนี้โอเคแล้วครับแต่ว่าท่านจันไม่ได้จบ พี เอช ดี ไม่ได้เป็น professor ก็ดูดีนะครับถ้าเป็นก็ดูไม่ดี
<laughs>
แต่อย่าไปมหาลัยที่เป็นข่าวอยู่ในขณะนี้นะคะ
เอ้า
นะอย่างนั้นใช่ไหม
<laughs> ที่ว่าแบบไปเทียบวุฒิโอนวุฒิอะไรเนี่ย
เอ้า
นั่นแหละ
<chuckles>
ได้แล้วแอดคาราบาวก็เปิดเพลงเขาเลยมหาลัยมหาหลอกพอกูบอกแล้วมันหลอก
คือ appreciate เนี่ย อาจจะเป็นยารักษา โรคเข่นฆ่าชีวิตตนเอง
อืม
เพราะจะเปลี่ยนจากเข่นฆ่าเป็นคุณค่า ทันทีทันใด คือ ถ้าเราเห็นว่าชีวิตของเราแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมีคุณค่าเนี่ย เราจะไม่มีความรู้สึกแม้สักแวบหนึ่งที่อยากจะฆ่าตัวตาย
อืม
ทราบไหมว่าคนฆ่าตัวตายบาปมากกว่าการฆ่าคนอื่นตาย
โอ้ ไม่ทราบเลยค่ะ
ท่านบรรณวิทย์อธิบายได้ดี
อันนี้ผมทราบจากท่านจันทร์แล้วและผมยึดถืออันนี้เป็นหลักเลยเขียนไว้ข้างหลังที่ทำงานเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมึงระวังตัวไว้เพราะกูจะไม่ฆ่ากูกูจะฆ่ามึง
อืม
<laughs>
<laughs> ไม่มีทางบาปน้อยกว่า
คือจริงๆกิจโฉมนุสสปฏิลาโภแปลว่ายากที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ กิจฉังมัจจานะชีวิตตังยากที่ชีวิตสัตว์จะอยู่สบาย สองข้อเนี้ย มันเป็นอะไรที่ต่อเนื่องกันเลยหนึ่งเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยยากอยู่แล้ว
ค่ะ
สองเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย ยากที่ชีวิตจะอยู่สบาย
อื
อืม
ต้องยอมรับเลยว่ามันมีความลำบากในชีวิตเป็นปกติธรรมดา
ม อือฮึ
กิจฉังสมธรรมสวนังยากที่จะได้ฟังธรรมของ สัตบุรุษกิจโฉพุทธานะมุปปาโทยากที่พระสัมมาสัมพุทธจะอุบัติมา
อืม
อืม
ยากก็คือ difficult
เออ
ลา
D I F F I C L
ซี ยูแอลที
C U L T difficult แปลว่ายากมาก
ครับ
ค่ะ
ท่าน
แต่โปรดสังเกตนะท่านบรรณวิทย์
ครับ
ยากมากไม่ได้แปลว่า impossible
เอ อไม่ได้แปล
เป็นไปไม่ได้
ยากมากแต่เป็นไปได้
ใช่ ใช่
อืม
เพราะนั้นอะไรที่ยากมากเนี่ยสิ่งนั้นจะมีคุณค่า
อือฮึ
ที่คนเราเบื่อหน่ายชีวิตคิดฆ่าตัวตายเนี่ย เพราะชีวิตคุณง่ายเกินไป
โอ้ ท่านอาจารย์มี How to ไหมคะ ในการที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองมีคุณค่า เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็พยายามที่จะแต่งเสริมเติมแต่งทำให้ตัวเองดูมีคุณค่า แต่ยังไงเขาก็รู้สึกเขาไม่มีค่า อา
เอ่อยิ่งคุณแต่งมากเท่าไหร่คุณยิ่งไม่มีค่ามากเท่านั้น
อืม
เพราะทุกครั้งที่คุณแต่งมากเนี่ยท่านบรรณวิทย์ แปลว่าคุณกำลังไปหาภายนอกมาเสริมสร้างความสวย
ใช่
ที่เรียกว่าเข้าร้านเสริมสวยเพราะ
อืม
อืม
อะไร เพราะคุณสวยไม่พอคุณต้องไปเสริม
อืม
อื
อืม
ถูกต้องใช่ไหม
ม
ถูกต้องเลยครับ
แต่ถ้าเราสวยพอแล้วเนี่ย โอ้คนมีกลิ่นเนี่ย เขาไม่ไปเอาข้างนอกมาเสริมให้ตนเองสวย
ค่ะ
เขาสวยจากอินไซต์
นี
ส่วยจากภายใน
ค่ะสู่ภายนอก
อืม
งามต้องงามน้ำใจใช่
ใบหน้า
สวยต้องสวยจรรยาใช่ ตาหวาน
<laughs>
แก่ต้องแก่ความรู้ใช่
อยู่นาน
อยู่นาน
รวยต้องรวยศีลทานใช่
<chuckles>
บ้านโต
อ
เอ่
เพราะนั้น
า
อ
how to ที่เธอถามเนี่ย คือทำอย่างไรชีวิตของเราเนี่ยจะเป็นคนที่มี smart lady
อา
มีความสวยมีความงามจากภายใน มีความรู้สึกพูดก็พูดเถอะมีกลิ่น
อา
พอเรามีกลิ่นแล้วเนี่ย เราจะเป็นคนไม่ ไม่มีความรู้สึกว่าตนเองด้อยค่า
อืม
คนเราเนี่ยถ้าตัวเองเป็นคนมีคุณค่าเคยได้ยินคำว่าความรู้ทำให้องอาจไหม
ค่ะ
ใช่
นั่นแหละ คือคนเราถ้ามีความรู้มีกลิ่นแสวงหาความรู้แสวงหาสติปัญญาใส่ตนนะนะ คนคนนั้นเนี่ยจะองอาจในที่สาธารณะจะไม่เกิดความรู้สึกตนเองเป็นปมด้อย
อื
และจะไม่รู้สึกว่าตนเองแย่
ม อ
เพราะนั้นแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย
ืม
คือใครที่มีความทุกข์เนี่ย how to คือ ไปสนใจความทุกข์ของคนอื่นอย่าไปหมกมุ่นอย่าไปจมอยู่แต่กับความทุกข์ของตนเอง
อ๋อ
ใครคนหนึ่งกำลังจะกระโดดตึกฆ่าตัวตายไปเห็นคนขาเป๋เดินกระโผกกระเพกจากฝั่งถนนหนึ่งไปฝั่งถนนหนึ่งเหลียวซ้ายดูรถเหลียวขวาดูรถ พยายามที่จะไม่ให้รถชน
อืม
โอ้คนที่กำลังกระโดดตึกเนี่ยเกิดชุกคิดขึ้นเลยท่านบรรณวิทย์ อะไรกันเราเองเนี่ย จบก็สูงร่างกายก็สมบูรณ์สมประกอบนี่กำลังกระโดดตึกฆ่าตัวตายดูซินั่นขนาดขาเป๋ แล้วระแวดระวังตัวเองข้ามถนนไม่ให้ถูกรถชน
อืม
เขายังมีกระจิตกระใจในการประคับประคองชีวิตชายคนที่กำลังจะกระโดดตึกฆ่าตัวตายเนี่ย ลงไปกราบคนคนนั้นน่ะที่กำลังกระโปรกกระเพก อันเนี้ยท่านวรรณวิทย์
นี่แหละ
อืม
เวลาหมดแล้วเหรอ
ยังค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยฝากบอกกับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้
อ่ะยังเหรอ ครับ
ให้ได้รับรู้ความจริงว่า ชีวิต จะมีคุณค่า ถ้าเราเลิกเข่นฆ่า
อืม
ชีวิตด้วยการทำลายคุณค่าของตนเอง ทุกวันที่เราทำลายคุณค่าของตนเองเนี่ยเรากำลังเข่นฆ่าชีวิตของตนเอง วันนั้นเนี่ยเป็นวันน้ำหยดลง น้ำหยดสุดท้ายในตุ่มเต็ม
อืม
วันที่จะกระโดดสะพาน โดด
ปิ่นเกล้า
ปิ่นเกล้าฆ่าตัวตายอ่ะ
สูงสูงดิ
นั่นแหละเพราะว่าคุณทำลายคุณค่าตัวเองไปทุกวันทุกวัน
อืม
คุณลองทำชีวิตให้มีคุณค่าทุกวันทุกวันสิคุณจะไม่มีคำว่าเข่นฆ่าใน
อืม
อืม
ชีวิต
อ่ากราบนมัสการค่ะขอบพระคุณค่ะ
ไม่ไม่จบนะมีคำถามต่อเอาไว้คราวหน้าอ่าถ้าตอบอย่างนี้ต้องมีคำถามต่อ
ค่ะวันนี้ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เจริญธรรม
เพียงเอาไตแหละแต่พอเราฟอกไปนานแล้วเครื่องเรียกว่าอุดตันกดก็เจ็บกดก็เจ็บเจอแดดก็หน้ามืดทำอะไรไม่ได้เลยนี่ก็ไปเจอนายดีเห็น
ค่ะ หมายถึงพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนใช่ไหมคะ
อ่าพระเอกวันนี้เก่งเรียนนะแกก็เห็นว่าเอ๊ะไอ้หนุ่มนี้มันน่าจะเป็นโรคไตแกก็บอกลองลองกินดูทำให้คุณหายได้แล้วเราก็ฟื้นเอ๊ะเราก็เดินเหินสะดวกขับรถได้ก็อยากให้ลองลองก็ไม่เสียหายลองสักขวดหนึ่ง